ค่ะบรรยากาศการประชุมสภาปฏิรูปในช่วงบ่ายก็เป็นการแบ่งกลุ่มเพื่อระดมความคิดเห็น ขณะที่นายเทียนฉายก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการคว่ำบาตรร่างรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน พร้อมยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งกับรัฐบาลในกรณีของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ บรรยากาศการประชุมเชิงปฏิบัติการวิสัยทัศน์ประเทศไทยในช่วงบ่ายเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำหนดทิศทางและเป้าหมายของประเทศ โดยสมาชิกจะแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มใหญ่กลุ่มละ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ คน เพื่อหารือในโจทย์ทิศทางยุทธศาสตร์ประเทศไทย และโจทย์เป้าหมายที่เป็นรูปธรรม โดยจะมีการรวบรวมผลการหารือในแต่ละกลุ่มมานำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ในช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีและวิทยุของรัฐสภาด้วยทั้งนี้ก่อนเริ่มต้นการประชุมในช่วงบ่าย นายเทียนฉายกิรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ ได้เปิดเผยถึงการทำงานของสปช.ว่า ขณะนี้นั้นยังไม่ถือเป็นการทำงานที่ล่าช้า เพียงแต่ไม่ทันใจเท่านั้น เพราะสปช.ต้องการเห็นรายละเอียดแนวทางการปฏิรูปในแต่ละด้านให้ชัดเจน แต่เนื่องจากต้องให้เวลาในการยกร่างรัฐธรรมนูญ ทำให้จนถึงขณะนี้นั้นยังไม่สามารถระบุได้ ส่วนการปรับโครงสร้างการปฏิรูปทั้งรูปแบบและเนื้อหานั้น ไม่สามารถทำให้แล้วเสร็จได้ในระยะเวลาอันสั้น เพราะต้องใช้เวลากว่า สิบ ปีขึ้นไป แต่ยืนยันว่าระยะเวลาในการทำงานของสปช.จะยังคงเป็นไปตามกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยภายหลังจากการประชุมในครั้งนี้ อาจมีการปรับโครงสร้างของคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภาในหลายคณะ เนื่องจากมีบางประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องในหลายเรื่อง ดังนั้นมีคณะกรรมาธิการรับผิดชอบเพียงคณะเดียวอาจไม่เพียงพอ ซึ่งแม้ว่าสปช.และคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะเห็นต่างกันในบางเรื่อง โดยเฉพาะการปฏิรูปการเมือง แต่จะไม่มีการคว่ำบาตรร่างรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน เพราะความเห็นต่างนั้นถือเป็นเรื่องปกติ และแม่น้ำทั้งห้าสายต้องทำงานต่อไป นอกจากนี้นายเทียนฉายยังยืนยันว่า สปช.จะไม่มีความขัดแย้งกับรัฐบาลในการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ดเพราะสปช.เพียงให้ความคิดเห็นตามที่รัฐบาลขอเท่านั้น แต่จะไม่มีการนำกลับมาพิจารณาอีกครั้ง เพราะไม่ใช่ประเด็นการปฏิรูป ค่ะการประชุมจะดำเนินไปจนถึงวันพรุ่งนี้ โดยมีนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เดินทางมาเป็นประธานกล่าวเปิดเวทีในหัวข้อ จากวิสัยทัศน์สู่การปฏิรูปประเทศ ปรีชากินน้อยถ่ายภาพ นิชาพิรัควนานนท์ ทีมข่าว INN รายงาน